สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้มาพบกับครูเอ็มนะครับในวิชาวิทยาการคำนวณ นะครับ วันนี้นะครับครูจะมาสอนนะครับวิธีการเรียงลำดับการเขียนโปรแกรมแบบลำดับ นะครับ การสอนโปรแกรมแบบลำดับจะมีรายงานให้ทำนะครับหนึ่งเรื่องนะครับที่เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน นะครับ การเขียนโปรแกรมนะครับแบบลำดับ หรือ นะครับ ความหมายนะครับการเขียนโปรแกรมนะครับเป็นโครงสร้างหรือการเขียนโครงสร้างนะครับในการกำหนดขั้นตอนนะครับให้เครื่องคอมพิวเตอร์ นะครับทำงานโดยมีโครงสร้างนะครับการควบคุมพื้นฐานและหลักการนะครับได้แก่การทำงานแบบลำดับการทำงานแบบกระทำตามเงื่อนไขและการทำงานทำออกวนซ้ำ นะครับ แยกรายละเอียดนะครับเป็น สามหัวข้อไว้เพียงหลักการเท่านี้ก่อน นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันหลักการที่1นะครับ เป็นการทำงานแบบลำดับนะครับการทำงานตามแบบลำดับนะครับคือการเขียนให้ทำงานจากบนลงล่างเขียนคำสั่งเป็นบรรทัดและทำทีละบรรทัดจากบรรทัดบนสุดลงไปถึงล่างสุด สมมุติให้มีการทำงาน3กระบวนการคือ อ่านข้อมูลคำนวณและพิมพ์นะครับจะเขียนเป็นผังงาน flowchart ได้ตามลำดับดังนี้ นะครับ process ที่1 2 3นะครับ process ที่1เขาบอกแล้วว่าเป็นการอ่านข้อมูล นะครับ process ที่2เป็นการคำนวณและ process ที่3เป็นการ print out นะครับก็คือเป็นการทำออกนะครับเป็นการทำงานเรียงลำดับ3ขั้น นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเช่น อ่าน สรุป นะครับแล้วก็ปริ้นออกอย่างนี้เป็นต้นนะ เรามาดูเรื่องต่อไปนะครับการเลือกกระทำตามเงื่อนไขนะครับคือการเขียนโปรแกรมนะครับเพื่อนำค่าไปเลือกกระทำโดยปกตินะครับจะมีเหตุการณ์ให้ทำสองกระบวนการ นะครับคือเงื่อนไขที่เป็นจริง จะกระทำกระบวนการหนึ่งและ เป็นเท็จจะกระทำอีกกระบวนการหนึ่ง แต่ถ้าซับซ้อนมากขึ้นจะต้องใช้เงื่อนไขหลายชั้น นะครับเช่นการตัดเกรดนักศึกษา เป็นต้นตัวอย่างผังงานนี้ครับจะแสดงผลงานทางเลือกอย่างง่ายเพื่อกระทำกระบวนการเพียงกระบวนการเดียวนะครับเดี๋ยวนักเรียนดูตัวอย่างนะครับ มีสัญลักษณ์ตัวนี้เพิ่มขึ้นนะครับเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับการตัดสินใจ นะครับเช่น นะครับ การตัดสินใจ ถ้าเป็นจริงนะครับ ให้มาเข้าสู่กระบวนการนี้ นะครับ แล้วจะออกนอกและจบไปก็จบการทำงาน ถ้าไม่เป็นจริงตามเงื่อนไขให้มาทำที่กระบวนการนี้ แล้วจบการเงื่อนไข นะครับ ต่อมาครับ การทำซ้ำนะครับ คือการกระทำกระบวนการหนึ่งหลายครั้ง โดยมีเงื่อนไขในการควบคุม หมายถึงการทำซ้ำเป็นหลักการที่ทำความเข้าใจได้ยากกว่า2รูปแบบแรก เพราะการเขียนโปรแกรมนะครับ แต่ละภาษาจะไม่แสดงภาพอย่างชัดเจน เหมือนการเขียนผังงาน ผู้เขียนโปรแกรมนะครับ ต้องจินตนาการถึงรูปแบบการทำงาน และใช้คำสั่งควบคุมด้วยตนเอง ตัวอย่างผังงานนะครับ แสดงเป็นคำสั่งการทำซ้ำแบบ do while ซึ่งหมายถึงการทำซ้ำในขณะที่เป็นจริงและเลิกการทำซ้ำเมื่อเงื่อนไขเป็นเท็จ นะครับ เห็นไหมครับ มีการตัดสินใจ แต่ถ้าเครื่องหมายเป็นมันก็จะวนไป นะครับ เข้าไปวนทำใหม่ นะครับ จน ผิดเงื่อนไขจึงจะจบกระบวนการทำงานนะครับ หรือเราเปลี่ยนเป็น ถ้าผิดเงื่อนไขให้ไปทำใหม่ จนเป็นจริงเราจะ จบการทำงาน นะครับ มีตัวอย่างให้ดู ง่ายๆนะครับ ยกตัวอย่าง อันนี้เป็นการแบบเรียงลำดับนักเรียนดูเมาส์นะ อันนี้คือเป็นการทำงานแบบเรียงลำดับ นะครับ ยืนขึ้น หันขวาเดินไปที่หน้าต่าง เห็นไหมครับ ค่อยๆทำทีละกระบวนการ ยืนขึ้นหันขวาเดินไปที่หน้าต่าง ถ้าบอกว่ายืนขึ้นแล้วเดินไปที่หน้าต่างหน้าต่างอยู่ทางไหนทางซ้ายหรือขวาจริงนะครับ อันนี้เราบอกทีละกระบวนการเพื่อให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะต่อมาครับเป็นแบบเงื่อนไขหรือทางเลือกการตัดสินใจ นะครับ เขากระบวนการเข้านะครับ มองไปที่ข้างนอกนะครับ ถ้าเหตุการณ์เกิดอะไรครับ เกิดฝนตก ถ้าฝนตกจะเป็นยังไงล่ะ ถ้าฝนตกแล้วจะออกไปข้างนอกต้องนำร่มไปด้วย แต่ถ้า เหตุการณ์นี้มองไปที่ข้างนอกแล้ว ฝนตกแต่มันไม่เป็นจริงอะครับฝนไม่ตกใส่แว่นกันแดดสิ ใช่ไหมเพราะแดดมันจ้าเนาะนะครับ ต่อมาครับ การทำงานแบบวนซ้ำ นะครับ วนซ้ำคือนั่งทำงาน นั่งทำงานอยู่เห็นไหมครับ เวลาเที่ยงเที่ยงหรือยังถ้าเที่ยงแล้วออกไปทานข้าวแต่ถ้ายังล่ะ กลับไปนั่งทำงานเหมือนเดิมเห็นไหมครับมันวนซ้ำจนกว่าจะถึงเวลาหรือเงื่อนไขที่เรากำหนดไว้คือเวลา เที่ยงนะครับและออกไปทานข้าวเหมือนเดิม นะครับ พอจะเข้าใจไงครับนะ ต่อมาครับ สรุปนะครับการเขียนโปรแกรมนะครับ คือการกำหนดนะครับขั้นตอนให้เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับทำงานโดยมีโครงสร้างการควบคุมพื้นฐาน 3 หลักการนะครับตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือการทำงานตามลำดับการทำงานตามเงื่อนไขและการทำงานแบบวนซ้ำ นะครับโดยการเขียนโปรแกรมที่ดีนะครับจะต้องมีข้อความที่กระชับและเข้าใจได้ง่าย ไม่มีข้อมูลที่ซับซ้อนแล้วเกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุด นะครับ ต่อมาครับเรามาดูใบงาน นะครับ ใบงานเรื่องของ OX นะครับคำสั่งนะครับ นะคำสั่งนะครับครูให้นักเรียนเขียน O หรือ X นะครับลงในช่องว่างตามเงื่อนไขที่ กำหนด นะครับครูกำหนดเงื่อนไขไว้ นะครับมีเงื่อนไข นะมีข้อตกลงของเรากันไว้นะฮะ เงื่อนไขคือห้ามใช้สัญลักษณ์ O หรือ X อยู่ติดกันเกิน3ตัวในแกน y นะครับและ 2 ห้ามใช้สัญลักษณ์ O หรือ X อยู่ติดกันเกิน3ตัวในแกน x นะครับ ในแนวทะแยงขึ้นหรือลงสามารถเกินได้ นะครับ ก่อนจะไปนะครับครู มีแกน x กับแกน y ครูขออธิบายตรงนี้ว่า แกน x นะครับครูใช้แทนการเรียกแบบแนวนอน และแกน y ครูใช้แทนการเรียกแบบแนวตั้งนะครับ1ช่องนะครับ1ช่องคือ1สเกล นะครับ1ช่องคือ1สเกลนะครับ นะถัดจาก1ช่องไปจะเป็น2สเกลนะครับเช่นดูตัวอย่างนะครับ ให้นักเรียนดูที่เมาส์ครูนะครับนักเรียนดูเมาส์ครูนะ ให้เริ่มจากมุมซ้ายมือนะครับของนักเรียนล่างสุดนะครับให้ถือว่าตรงนี้เป็น0นะครับ แกน y คือแนวตั้ง นะครับส่วนแนวนอนคือแกน x นะครับเพราะฉะนั้น1ช่องนะครับ0ถึงขีดตัวนี้คือ1นะครับถึงขีดตัวนี้คือ2และถึงนี่3 4และ5เพราะฉะนั้นมีทั้งหมดกี่สเกลครับมี5สเกลเนาะต่อมาครับแกน x ครับมี1 2 3 4และ5มี5สเกลเหมือนกัน นะครับ นะครับ นักเรียนสังเกตดูนะครับในแกน y สเกลที่5นะครับ ในแกน y สเกลที่5ถึงแกน x สเกลที่5นะครับถึงแกน x สเกลที่5มันมี x มี o มี x มี o มี x เห็นไหมครับมี x มี o มี x มี o มี x เพราะฉะนั้นผิดเงื่อนไขไหม o กับ x ไม่ได้ซ้ำกันเกิน3ตัวนะครับแล้วก็มี สเกล y นะครับในสเกลที่5ถึง y สเกลที่1นะครับ มี x นะครับมี x มี o มี o มี x อ้าวมันก็ไม่ถึง3ตัวเหมือนกันเห็นไหม ไม่ผิดนะครับไม่ผิดเพราะในแนว ตั้งนะครับหรือในแกน y ของเราก็ไม่ผิดในแนวนอนเราก็ไม่ผิดนะครับในแกน x เราก็ไม่ผิดเนาะมาดูใบงานแรกนะครับใบงานแรก นะ ให้นักเรียนพึงระลึกไว้จุดเริ่มต้นนะครับศูนย์ให้อยู่ที่มุมล่างซ้ายเสมอ นะครับศูนย์ให้อยู่ที่มุมล่างซ้ายเสมอแล้วเรามานับเส้นดูสเกลที่1สเกลที่2สเกลที่3สเกลที่4สเกลที่5และสเกลที่6นะครับ ทางแกน x ก็เหมือนกัน สเกลที่1สเกลที่2สเกลที่3สเกลที่4สเกลที่5และสเกลที่6นะครับ ในแกน y นะครับเขาบอกว่าแกน y ดูนักเรียนดูตั้งแต่ข้างบนเนาะ แกน y สเกลที่6นะครับจนถึงแกน x สเกลที่6นะครับนักเรียนมองทีละบรรทัดนะ มีอะไรที่มันซ้ำกันบ้าง x o x ช่องว่าง x แล้วก็ o ถ้านักเรียนเติม x ผิดเงื่อนไขยังครับ ผิดแล้วเพราะมันจะได้เป็น x x แล้วก็ x ถูกไหมครับ x x แล้วก็ x ถ้าเติม นะครับถ้าเติม x ลงไป ผิดแล้วมันจะได้เป็น x x x นะครับ เพราะฉะนั้นเราควรเติมอะไรครับเติม O นะครับเติม O นะอ่ะต่อมาครับนักเรียนมาดูสเกลที่5นะครับสเกลที่5 y สเกลที่5และ x สเกลที่5 y สเกลที่5และ x สเกลที่6โทษนะครับ y สเกลที่5และ x สเกลที่6สองช่องนี้ยังไม่รู้คืออะไร นะครับเราวางเลยมันจะผิดปะนะครับเรามาดูช่องถัดไปก่อน นะครับเรามาดูช่องถัดไปก่อน อ้าวเจออีกแล้ว x กับ x เราต้องเติมอะไรครับ เติม o เห็นไหมครับ ต่อมาครับ สเกลที่4นะครับสเกลที่4ถึง y สเกลที่4ถึง x สเกลที่6นะครับปึ๊บปึ๊บอ้าวไม่ได้ จะเติมอะไรดีนี่ o สเกลถัดไปเราเห็น o กับ o อันนี้เราเติม x ได้เลยเพราะถ้าเราเติม o จะเป็นไงครับ มันจะเป็น3ตัวผิดเงื่อนไขเนาะ นะครับอันนี้เติมได้ไหม จะเติมอะไร เดี๋ยวก่อนจะใส่ x ได้ไหมใส่ x ไม่ได้เพราะแล้วนี่เรา x นี่ก็ x เราต้องใส่ไปอะไรครับ โอ้นี่เราเห็นแล้วเห็นไหมเริ่มมองเห็นนะครับเริ่มเห็นภาพตามครูยัง อ่ะต่อมาครับ y สเกลที่3และ x สเกลที่6นะครับดูแนวนอนเนาะ y สเกลที่3และ x สเกลที่6 A ช่องแรก ข้ามไปก่อนแล้วกันเอาไปดู x O O เติม O ได้ไหมถ้าเติม O เป็นอะไรครับ3ตัวต้องเติม x ใช่ไหมครับ ต่อมาครับ x นะครับ y สเกลที่2นะครับ y สเกลที่2และ x สเกลที่6นะครับ y สเกลที่2และ x สเกลที่6นักเรียนมาดูครับ นี่ได้แล้ว x กับ x นักเรียนเติม O ได้เลยเห็นไหมเติม O ได้เลย เนาะO กับ O นักเรียนก็เติม x ได้เลยเห็นป่ะ x ได้แล้ว นะครับx กับ O แล้วจะเติมอะไรนี่ครับ x กับ x เราล็อกไว้แล้วเราใส่ O ได้เลยเห็นไหม ต่อมาครับสเกลที่ y สเกลที่1และ x สเกลที่6นักเรียนสามารถดูได้มีช่องเดียว O กับ O เป็นไงครับใส่ x นะเหลือช่องไหนบ้าง เหลือช่องแรกนะครับเหลือ x สเกลที่1ถึง y สเกลที่6นะครับถึง y สเกลที่6นะแล้วก็ x สเกลที่2ถึง y สเกลที่6เราจะใส่อะไรดีนะ นะครับ ถ้าเราใส่ นะครับ O ตรงนี้เราต้องเป็นอะไรครับ เป็น x เนาะ นะครับO กับ O เราใส่อะไรได้ครับใส่ x ได้ นะครับ x กับ x เราต้องใส่อะไรใส่ O นะครับ จุดสังเกตวิธีดูง่ายๆนะครับจุดสังเกตวิธีดูง่ายๆนะครับจุดสังเกตวิธีดูง่ายๆ นักเรียนดูนะครับ ให้นักเรียนดูลักษณะอย่างนี้ถ้าเป็นลักษณะของ ตัวมัน เป็นก้ามปูนะครับตัวมันเป็นก้ามปู ตัวเป็นก้ามปูแบบนี้1 2เพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนสามารถใส่เครื่องหมายต่างกันได้เพื่อไม่ให้มันเป็น3ตัว นะครับก้ามปูนะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องหมายซ้อนกันอย่างนี้ นะครับอย่าง O ตัวนี้นะครับนักเรียนใส่เครื่องหมายอีกตัวหนึ่งได้เลยเพื่อไม่ให้มันซ้อนกัน เข้าใจไหมครับถ้าเข้าใจแล้วลองทำใบงานแรกดูก่อน นะครับลองทำใบงานแรกดูก่อนถ้าใครทำได้ทำใบงานที่2ต่อได้เลย นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกัน นะครับ ครูหวังว่านักเรียนทุกคนคงทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูใบงานที่ เรามาดูเฉลยใบงานที่1นะครับใบงานที่1เรื่อง OX กัน นะครับเฉลยอันแรกนะครับเฉลยอันแรกลักษณะจะมีอย่างนี้ ได้ไหม ได้นะครับ x x เห็นไหมครับ O A ครูครับแล้วเมื่อกี้ตอนครูเฉลยครูใส่ตรงนี้เป็น O อ่ะตรงนี้เป็น x อ่ะ ได้หมดครับ นะนักเรียนจะกำหนดอะไรได้หมดแต่ถามว่ามันผิดเงื่อนไขหรือเปล่า ครูไม่ได้มองว่ามันผิดเงื่อนไขนะครับ ถ้ามันไม่ผิดเงื่อนไขเราใส่ได้เนี่ย x กับ x เห็นไหมครับตรงนี้เป็น O แล้ว ครูผิดไหมไม่ผิด O O O ไม่ผิดทั้งแนวตั้งและแนวนอนเห็นไหมครับ เห็นไหม นะ อ่ะอันนี้คือเฉลยนะครับ หลักการง่ายๆที่ครูสอนให้ดูนักเรียนดูแล้วจะเข้าใจได้ง่าย นะครับ ดูแล้วจะเข้าใจได้ง่าย มากขึ้น นะครับเป็นการทำทีละลำดับทีละขั้นตอนนะครับอยู่ที่เราจะวางแผนลงไป นะครับ อ่ะต่อมานะครับใบงานที่สอง ใบงานที่สอง อันนี้มีเยอะมากเลย มีเยอะมากเลย ครูขึ้นให้ดูก่อนนะครับครูขึ้นให้ดูก่อน นะ เหมือนเดิมครับแกน y กับแกน x นะครับแกน y คือแนวตั้งทั้งหมดนะครับ ส่วนแกน x คือแนวนอนทั้งหมด นับตามสเกลหนึ่งนะครับ1ช่องคือ1สเกล นะครับ1ช่องคือ1สเกล นักเรียนเห็นแล้วครับ x กับ x นักเรียนใส่อะไรได้เลย O นะครับใส่ O เห็นไหมO ค่อมใส่อะไรครับใส่ x O ค่อมอีกแล้วใส่ x ใส่ x อ้าว O ค่อมอีกแล้วใส่ x ใส่ x อ้าว x x เอาใส่ O ครับใส่ O x x เอาใส่ O ครับใส่ O เห็นไหม อ้าว x x เอาใส่ O ครับใส่ O เห็นยัง เอา O O ครับใส่ x ครับก้ามปูเห็นไหมเอาก้ามปูอีกแล้วครับใส่ O ครับใส่ O เอา x x ครับตัวซ้อนครับใส่อะไรครับใส่ O ครับก้ามปูครับใส่อะไร ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้ นะ ใบงานที่สอง นะครับหวังว่านักเรียนน่าจะทำเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกัน นะครับ ไปดูเฉลย ครูเคลียร์เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ ครูวิธีการทำง่ายๆคือดูตัวที่ซ้อนกันและตัวที่เป็นก้ามปู นะครับจากนั้นนักเรียนมาใส่ตามช่องได้ นะครับลักษณะจะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ นะ นะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับ ได้ฝึกการคิดอะไรพวกนี้นะครับ ไปกับเกมนะครับ หรือใบงานในการเล่น XO ของครูในวันนี้นะครับ ถ้ายังไงวันนี้สวัสดีครับ